ตายไปไม่ได้ โรงพยาบาลที่ไหนไม่มีคนตาย รักษาคนที่ไหนไม่ให้คนตาย ถึงหายแล้วก็ยังพ่อว่าอยู่ทั้งหน้าก็คือตาย ปิดไปเฮ็ดหยังล่ะ ปิดแล้วก็ตายคือเก่าอยู่ คือปิดให้วุ่นวาย หาเงินไปให้เศรษฐี บ่มีปัญญา เศรษฐีหาเงินนำคนทุกข์คนยาก มันปิดเซาก็ผ้าอีโป้ มัดไว้ยังหลายชั้นดีตั๊ว บ่ได้ซื้อซ้ำ จักว่าผ้าอีโป้ เสื้อมันอยู่นำตู้ยังหลายตั๊ว มาทับ มัดนั่นก็ได้ตั๊ว ทำตากระต่ายตื่นตูม โอ้ย แต่ก็จะว่าจับ จับ จับ จับหลวงปู่ก็สิขึ้นโรงขึ้นศาลอยู่ ปิดกับบ่ปิดอันใดดีกว่ากัน นะ นี่ยาพระพุทธเจ้า ยาคือลม ไปถามแม่อยู่นำหีบ จะไปเยี่ยมศพอ่ะ เขาเป็นบ่ปากบ่เว้า เป็นบ่ลุกหนีล่ะ ก็ฉันไม่มีลม นั่น สิมาปิดไว้เฮ็ดหยังล่ะ ลมบ่ได้ตื้อ เบิ่งลมเบิ่งบุญ เห็นบ่ล่ะ พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้เพราะดูลม ทำไมเราจึงไม่ดูล่ะ ไม่ดูก็ไม่เห็นใจ ไม่เห็นบุญ ไม่เห็นสวรรค์ เมื่อไม่ดูสวรรค์ ไม่เห็นสวรรค์ ก็ไม่รู้ว่านรกที่ไหน สวรรค์ในอก นรกในใจ นั่นคำของพระพุทธเจ้า ไม่ได้ไปเหาะหาเด้ สวรรค์ นรกก็ไม่ได้ไปขุดหาเด้ ขุดหาที่ใจ เห็นไหมล่ะ พาดูเมื่อกี้ 1 นาทีเห็นไหม เห็นสวรรค์ไหม เห็นบุญไหม เห็นใจไหม ไปเลี้ยงทำไมของบูดของเน่า ไปแต่งทำไมของบูดของเน่า ไปประดับประดาเท่าไหร่ของบูดของเน่า ก็เฒ่าก็แก่ของคุณพ่อคุณแม่ เกิดแล้วแก่เจ็บตาย หรือพูดเล่น พูดอย่างหนึ่ง ทำไปอย่างหนึ่ง ที่ตัวเจ้าของที่ถูกเวลา พูดว่าความแก่ ความเจ็บ ความป่วยเป็นธรรมดา เฮาก็ป้องกันว่าบ่ให้เฒ่าบ่ให้แก่ นะ วันเวลาหมดไปหมดไป วันนี้เราทำอะไรอยู่ ไปวัดได้ทำบุญหรือยัง นะ ถามใจ ตนเตือนตนไม่ได้ ใครเล่าจะเตือน อัตตาหิ อัตตโน นาโถ ตนนั่นแหละเป็นที่พึ่งของตน ต้องเตือนตน ว่าเราไปวัดทำบุญคือทำยังไง ก็ ปิดหูซ้ายขวา ปิดตาสองข้าง ปิดปากเสียบ้าง แล้วนั่งทำบุญนะ ถ้าเราปิดไว้เราก็ได้แต่ทำแต่บุญตัว เพราะไม่มีจิตใจที่จะไปปรุงแต่งเรื่องจะพูดจะคุยจะโสเลกัน ปรุงแต่งเฉพาะความสงบ นึกคิดเฉพาะบุญ นึกคิดแต่เห็นแต่ลมเข้าลมออก ลมเข้าลมออก นั่น ไปวัดทำบุญ ถ้าไปวัดทำอย่างอื่นก็ไปวัดทำบาป ไปคุยกัน ไปโสเลกัน ไปพูดเรื่องโน่นเรื่องนี้ ยุ่ง นะ คำของพระพุทธเจ้าจึงเตือนว่า คนเราชอบยุ่ง ยุ่งหรือไม่ยุ่ง เอาถามใจของเราดูสิ คำว่ายุ่งคืออะไร ไม่ยุ่งคืออะไร ไม่ยุ่งก็คือลมหายใจเข้าออกสงบนิ่ง สรุปแล้วเข้าใจไหมล่ะ สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี นั่น ไม่ต้องไปถามที่ไหนแล้ว ถามที่ใจเราสงบหรือเปล่า หรือเราชอบยุ่ง คำพูดโกหกตนเอง โกหกหมู่พวกอีกก็เป็นบาปแล้ว ไปวัดทำบุญ ไปวัดทำบุญ แต่แล้วไม่ได้ทำ เป็นไงล่ะ โกหกไหม ถามใจดูสิ เราได้ทำบุญหรือเปล่า ถ้าทำก็บางคนก็ไม่สนใจ เอ้ย ไม่ได้ยิน เพราะฉะนั้นหลวงปู่จึงเตือนไว้ เตือนเสียงใหม่ เสียงใหม่ สมัยต่อไปนะ จะเป็นสมัยเป่าปี่ใส่หูบักแล รู้จักบ่ล่ะ ภาษาไทย หูบักแล รู้จักบ่ เป่าปี่ใส่หูควาย ดังคัก ว่าหูบักแลบ่เข้าใจ เป่าหูบักแลตัว เว้าแต่ใดบ่ให้ยุ่ง บ่ให้วุ่นวาย ก็ยังวุ่นวาย ดีเด้ ผู้ที่มาอยู่ทางนี้ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ หลวงปู่ชอบ หลวงปู่มั่น หลวงปู่อะไร มีแต่มาเมืองเหนือทั้งนั้น อยู่เมืองเหนือได้รับความสะดวกสบาย ญาติโยมไม่มายุ่ง ใส่บาตรแล้ว ถามพระอยู่ที่นี่ไม่ค่อยให้ศีลให้พรสักทีนะ บิณฑบาตมาครบฉันแล้วก็เข้าสมาธิภาวนาไปเลย นั่น เพราะฉะนั้นโดยเฉพาะก่อนๆ ไปพ่อแม่ครูบาอาจารย์คงจะเป็นอย่างนั้น จึงเลือกอยู่ไปเมืองเหนือ ไปเมืองเหนือ เพราะไม่มียุ่ง ไม่มีโยมมายุ่ง โดยเฉพาะพวกสมัยใหม่ทุกวันพระเณรได้เห็นความสงบ อยู่ชนบททางอีสานจะยุ่งอยู่กับญาติโยม บิณฑบาตมาเท่าไหร่ กลับมาจุ้งอีก เข้าใจไหมล่ะ ก็ไม่สนใจเรื่องการทำบุญนะ ก็ไม่สนใจในการรักษาใจ เอาเทียบดูนะ เราเกิดมาตั้งอกตั้งใจว่าจะมาทำบุญนะ ใจทุกดวง ยังสัมภเวสีคือแสวงหาที่เกิด จะไปเกิดตรงไหนเนาะ จะไปเกิดตรงไหนเนาะ ถ้าผู้มีบุญก็ไปเกิดมีเมือง ที่เมืองมีศีลธรรม มีพระเจ้าพระสงฆ์ มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ที่อยู่ในหลักสุปฏิปันโน นะ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็เยอะอยู่ แต่ก็เน้นเรื่องสุปฏิปันโน อุชุปฏิปันโน ญายะปฏิปันโน ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ปฏิบัติตรง ในเมืองนั้นอุดมสมบูรณ์ละที่นี่ มีผู้ว่ามีศีลมีธรรมชักจูงให้รู้จักบาป ให้รู้จักบุญ บาปคืออะไร บุญคืออะไร นะ ใจตั้งอกตั้งใจว่าไปเกิดเมืองโน้นละ โอ้ย ภูมิใจ ดีใจ ดีใจ พอจะมีก็ปฏิสนธิแล้วก็มีแข้งมีขา 2-3 เดือนเป็นก้อนเลือด 2-3 เดือนเป็นเขียดโม่น้อย เต้นไต่ไปมา เป็นแข้งเป็นขา เป็นตนเป็นตัวออกมา ถึงกับ 8 เดือน 9 เดือนอยู่บ่ได้ หม่นออกมา ทุกข์ ความเกิดเป็นทุกข์ นั่น เห็นบ่บัดนี้ คำของพุทธเจ้าเตือนเรา เกิดเป็นทุกข์ แก่เป็นทุกข์ เจ็บเป็นทุกข์ ตายเป็นทุกข์ ปิดไว้เท่าไหร่มันก็ทุกข์อยู่นั่นน่ะ ปิดไว้ไม่ให้กลัวก็กลัวอยู่นั่นน่ะ เพราะเราคุ้นเคยกับการรักษาร่างกายแล้วทีนี้ ใจตั้งใจไว้ว่าจะไปทำบุญก็เลยไม่เข้าใจแล้วทีนี้ เพราะเกิดมาเป็นทุกข์มันลืม หัวไถออกมาแต่คนโบราณ กันบ่ฮ้องบ่ไห้ อยู่ในความอบอุ่น สาดน้ำเข้าใส่เด้ คนโบราณ มีลูกมีเต้า ฮ้องไห้เพิ่นก็ปานใดล่ะบัด แทบล้มบ่ตายจังยังแหละ ฮ้องแอ้แอ้จังว่า โอ้ นั่น สิเว้าเก่งนี่ก็ฮ้องไห้ก่อนว่าซั่น เป็นภาระเด้บัด ภาระหาเวปัญจขันธา ขันธ์ห้าเป็นภาระอันหนัก หนักไปจนฮอดพุ้นแล้ว แต่บ่เน้นหนักเนาะ ยึดถือบุญเก่าแน่ อย่างในตั้งใจว่าจะมาทำบุญ เด้บัด ก็ต้องทำบุญนี่ มาด้วยบุญ อยู่ด้วยบุญ กลับวัดเก่าด้วยบุญ อย่างพระเจ้าพระสงฆ์เด้ มาด้วยบุญ อยู่ด้วยบุญ กลับวัดเก่าด้วยบุญ มาด้วยบุญ อยู่ด้วยบาป อยู่ด้วยบาป บาปอยู่ที่ไหน ร่ำรวยสวยงาม ฉันอยากร่ำรวย ฉันอยากสวยงาม นั่นหม้อนรก ไปคุกคีแต่หมอนรกตื่นขึ้นมาก็คุกคีกับนรก ไปไหนมาไหนซื้อของมาประดับประดาของบูดของเน่า เอาถ้าไม่ว่าอย่างนั้นมันก็ไม่เข้าถึงใจเด้ ประดับประดาทำไมของบูดของเน่าประดับประดาเท่าไหร่ก็บูดก็เน่าน้ำอบน้ำหอมราคาเท่าไหร่ มันก็หมดอายุของเขาแล้วมันก็คนเราก็บูดเน่าขึ้นมาอีกเหมือนเดิมนั่นแหละ นะนั่นความจริงเป็นอย่างหนึ่งทำไปอย่างหนึ่งก็เลยหลงทุกข์ที่สุดคือหาที่เกิดเด้ คำของพ่อแม่เด้ นะ เกิดมาด้วยบุญแต่อยู่ด้วยบาปขาดทุนเจ้ากรรมนายเวรเขาตามจี้ตามดูอยู่แล้วคุณตาคุณยายกลับมาแล้วหรือตั้งใจว่าจะไปดูบุญ ตั้งใจว่าจะไปสวรรค์เคยเห็นสวรรค์ไหมทางไปสวรรค์ไปทางไหน นะไม่เคยดูไม่เคยรู้เคยเห็นตอบเขาไม่ได้เขาก็มาจากไหนคุณตาคุณยายมาจากเมืองนรกไปกลับไปเมืองนรก กลับมาครั้งนี้ไม่ได้รูปกายเหมือนเดิมนะ ไปเป็นคนพิกลพิการบ้าใบ้บอดหนวก นะหูหนวกตาบอดเลยคุณนะ เพราะไม่เคยดูศีลธรรมไม่เคยดูศีลธรรม นะไม่ได้ฟังศีลธรรมก็เลยเป็นกรรมไป หูหนวกตาก็บอดไปเห็นว่าเต็มบ้านเต็มเมืองเนี่ย ขอดอกขอทานทุกยากลำบากบางผู้บางคนพิกลพิการนอนอยู่ติดเสื่อตั้งแต่วันเกิดมาก็มีใครอยากเป็นเรา นั่นแหละไม่ดูใจไม่รู้ว่าใจจะไปที่ไหนหรือมายังไงอยู่ยังไงไปยังไงถ้าใครดูใจรู้อยู่ปัจจตังรู้จำเพาะตนนะ จึงได้ย้ำอ่อยออกตนญาติโยมลูกหลานญาติพี่น้องอย่าทิ้งวันหนึ่งหนึ่งนาที ดูใจ นะถึงจากนั้นก็ยังทำไม่ได้อยู่ หลวงปู่หลวงปู่หลวงปู่เคยบอกว่านั่งสมาธิทุกวันวันละ1 นาทีอีฉันยังนั่งไม่ได้เลย นั่นจะว่ายังไงล่ะ ถ้าสอนให้1 ชั่วโมง2 ชั่วโมงจะไม่ตายเหรอ1 นาทียังไม่ทำ หลวงปู่ไม่เมตตาหลวงปู่ไม่เมตตานิมนต์หลวงปู่เมตตา พระเจ้าประสงค์อยู่ด้วยความเมตตาอยู่แล้ว ถ้าเทียบทำ เข้าใจง่ายๆก็เหมือนเทวดาโปรยฝนลงมาคนมีปัญญาก็รองรับเอาฝนน้ำฝนมาใช้คนไม่มีปัญญาก็ปล่อยให้น้ำไหลทิ้ง อย่าไปซื้อเขา นะอันนี้ฉันได้เหมือนกันแหละ แผ่ไปแล้วจิตใจไปอยู่กับเนื้อกับตัววันหนึ่งไม่อยู่กับเนื้อกับตัวสักทีจะได้ยังไงล่ะ นี่มันหลวงปู่นะพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็อยู่ด้วยการเมตตาตลอด ถ้าใครดูเอามีเครื่องรองรับก็ได้รับนะ เพราะฉะนั้นให้พยายามเน้นหนักภาคทำบุญยังมีชีวิตอยู่ เวลาไปงานศพที่ไหนที่ไหน พระเจ้าพระสงฆ์ก็สวดอยู่ตรงนั้นแหละ อนิจจา วต สังขารา คนเราเกิดมามีแก่กับตาย จงเร่งขวนขวายก่อสร้างบุญกุศล สวดมนต์ไหว้พระ บำเพ็ญทานศีลบุญที่ยังมีชีวิตอยู่นี่เถิด อย่าทันให้ความตายมาถึง ถ้าความตายมาถึงเข้าแล้วจะเสียที ที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ที่ได้พบพระพุทธศาสนานี่ทีเดียว นั่นแหละ ได้ยินไหม อย่างพระพุทธเจ้าไปก็ไม่เข้าใจ พระก็ชักแต่คำพูดภาษาบาลีไม่แปลให้ฟัง แต่หลวงปู่ไปที่ไหนที่ไหนถ้ามีแม่ชีไปด้วย แม่ชีนะ สวดให้ฟัง สวดอนิจจาแปลเนี่ย เข้าถึงใจนั่นแหละ เสียงธรรมของพระพุทธเจ้า พยายามเน้นหนักภาคปฏิบัติ โดยเฉพาะพวกเดินทาง นี่ อย่าไปมัวเมาเพลิดเพลินทะเยอทะยาน อึกทึกครึกโครม ให้ถือว่าเราไปบำเพ็ญบุญ ไปอยู่ในรถก็ทำแต่บุญ ดูแต่ลมเข้าลมออก ลมเข้าลมออก พวกเราได้ดำริธรรม เป็นโอกาสดีที่พวกเราได้มาแสดงออกซึ่งความปรองดองสมานสามัคคีน้ำหนึ่งใจเดียวกัน พระเจ้าพระสงฆ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์มาโปรดทุกปีทุกปีเป็นบุญกุศล บุญกุศลพวกเราได้ทำแล้วนี่ บุญกุศลของคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายก็จงมารวมกัน จงปกป้องปกปักรักษาออกตนญาติโยมลูกหลานญาติพี่น้อง ตลอดทั้งพระเจ้าพระสงฆ์ จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขกายสุขใจ เดินทางด้วยความสะดวกสบายตลอดปลอดภัย นึกสิ่งใดปรารถนาสิ่งหนึ่งสิ่งใด ก็จงสำเร็จ จงสำเร็จ โดยเฉพาะในหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า จงตั้งอกตั้งใจปฏิบัติ รู้จักวันศีลวันพระวันละวันเว้น แล้วจงมีดวงจิตดวงใจได้เห็นมรรคเห็นผล ได้เห็นสวรรค์ ได้เห็นพระนิพพานในปัจจุบันในชาตินี้เทอญ